เจอตัวอะไรในคราบพื้นห้องน้ำไปดูกันค่ะ คือเราชอบเจอปัญหาพื้นห้องน้ำเปียก ยิ่งหน้าฝนหรือหน้าหนาวเนี่ยโห กว่าจะแห้งข้ามวันเลยค่ะ แล้วตามพื้นห้องน้ำเนี่ยก็มักจะมีคราบแบบนี้ ซึ่งแน่นอนค่ะ หลายบ้านต้องเจอแบบนี้แน่ๆ เป็นคราบแบบลื่นๆนะคะทุกคน อ่ะทีนี้เนี่ยจะเก็บมาส่องกล้องให้ทุกคนดูกัน ว่ามันจะสกปรกแล้วมันจะเจออะไร ส่องโบะเข้าไป นี่ค่ะทุกคนสิ่งสกปรกเยอะมากๆ เชื้อราเอยแบคทีเรียเอยแล้วที่เซอร์ไพรส์ก็คือเราเจอน้องตัวนี้ค่ะ ซึ่งจากการหาข้อมูลเนี่ยน้องคือสัตว์น้ำจิ๋วชนิดหนึ่งที่ชอบอยู่ตามความชื้น ตามบริเวณน้ำขังต่างๆ ดูค่ะ น้องเหมือนกำลังดูดแบคทีเรียเข้าไป พวกสิ่งสกปรกเหล่านี้เนี่ยมันไม่ควรมีอยู่ในห้องน้ำเราเนาะก็เลยต้องหาตัวช่วยค่ะ อันนี้เป็นที่รีดน้ำใช้งานง่ายมากๆค่ะ สามารถปรับความยาวให้ยาวขึ้นได้ นี่ค่ะ แค่รีดน้ำแบบนี้ห้องน้ำของคุณก็จะแห้ง คือมันไม่ได้แห้งสนิทเนาะแต่ว่ามันแบบเนี่ยน้ำมันออกไปหมดเลยค่ะทุกคนทำให้ระยะเวลาที่ห้องน้ำเราจะแห้งไวขึ้น น้ำไม่ขังเกิดคราบสกปรกยากขึ้นนี่ค่ะมีอันนี้ก็คือชีวิตดีดีห้องน้ำบ้านใครที่น้ำแห้งยากๆเนี่ยลองใช้ตัวนี้ค่ะอย่างดีเลย